ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ อยู่ผมบุญส่งนะครับ ส่งแบคโฮนะครับ วันนี้เราไปอยู่หน้างานที่นะฮะแถวแถวตรงนี้ก็เรียก วัดคลองเจ้านะครับวัดคลองเจ้า หรือว่าที่ผมลงคลิปบ่อยๆก็คือบ่อปลาเนี่ยครับบ่อปลาเนี่ยครับบ่อปลาเนี่ยฮะบ่อปลาเนี่ยฮะที่กดเข็มนะครับนี่นะตึกไกลๆนั่นคือตึกเฮียครับ ตึกเฮีย วันนี้เราจะมางานครับเป็นงาน อ่าซอยร่องครับเฮียต้องการซอยร่องปลูกอ่า ปลูกหลายอย่างนะครับปลูกอ่า ผักสวนครัวที่กินได้นะครับเป็นเกษตรผสมผสานนะครับคล้ายๆแบบสไตล์โคกหนองนาอะไรอย่างเงี้ยครับ เฮียจะต้องการร่องเล็กๆครับต้องการร่องไม่ใหญ่มากครับร่องเล็กๆแล้วก็ต้องการหลังคัน หลังคันหกเมตรครับ ที่กำลังเราทำอยู่นี้ก็คือเป็นการเขาเรียกว่า ภาษาทำสวนก็คือเขาเรียกปั้นหุ่นนะครับเนี่ยปั้นหุ่นแล้วก็ปั้นหุ่นมาตรงนี้ก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นสิบไร่แหละนะ แล้วก็ปั้นหุ่นมาแล้วครับปั้นหุ่นมาทั้งหมดมีสิบสี่หรือสิบห้าร่องนี่แหละ เนี่ยอันนี้เราก็ปะเหลืออีกสอง อีกประมาณสองร่องก็ก็ชนชนขอบแล้วครับชนขอบแล้ว นะครับ นี่เขาเรียกภาษาซอยร่องเขาเรียกปั้นหุ่นนะอ่าปั้นหุ่น นะผมก็ไม่ได้เก่งหรอกแต่ก็ เขาพูดยังไงก็ภาษาไหนก็ตามพูดตามกันไปครับตามภาษา อาจารย์เขาทำกันนะนะอาจารย์ทำแบบไหนก็ทำตามพวกอาจารย์เขาอะ <laughs> อาจารย์พาทำก็ทำคือที่เราปั้นหุ่นเนี่ยก็คือว่าข้อดีของมันก็คือว่า อ่าเราจะได้หน้าดินนะฮะเราจะได้หน้าดินพวกหน้าดินเนี่ยขึ้นไปอยู่บนหลังอ่าหลังร่องสวนเยอะครับ ก็คือแทบจะเป็นจำนวนมากเลยแหละนะฮะ ส่วนดินที่เราขุดจากร่องขึ้นมาเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะวางตรงนี้ครับเดี๋ยวจะวางซ้ายเนี่ยฮะวางขวา นะครับร่องอยู่ตรงกลางใช่ไหมเดี๋ยวเราก็เอาดินวางซ้ายวางขวา เงี้ย แล้วก็ขึ้นหลังคันไปบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่หลักๆหลังคันเราก็ขึ้นไปก็จะบางนะครับมันก็จะเป็น อ่ายังไงหลังคันเราก็ยังเป็นหน้าดินน่ะเนี่ยหลังร่องน่ะก็จะเป็นหน้าดินเนี่ยหน้าดินที่เราเปิดขึ้นไปเนี่ยซะส่วนใหญ่นะฮะ การปลูกอะไรมันก็เจริญงอกงามดีนะครับเพราะมันเป็นหน้าดินเนาะนะฮะไอ้ส่วนดินชั้นชั้นสองชั้นไอ้ชั้นดินชั้นสองที่เราขุดขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราก็ เอาไว้ตามไหลนะฮะตามไหลตามไหลนะฮะพอเวลาฝนตกฝนอะไรเดี๋ยวดินหน้าดินเนี่ยมันก็ไหลมาตกอยู่ที่ไหลเนี่ยมันก็เหมือนผสมผสานก็เป็นหน้าดินหมดแหละครับนะฮะมันก็เป็นหน้าดินหมดก็ปลูกมันก็ปลูกอะไรขึ้นอยู่ดีแหละครับอ่า แต่ถ้าเกิดเรา ถ้าถ้าพูดถึงว่าถ้าถ้าถ้าเราถ้าถ้าเราไม่ปั้นหุ่นเนี่ยเราซอยเลยเนี่ย เราก็เหมือนจะเอาดินชั้นสองเนี่ยมาถมหน้าดินเอาไว้มันไม่ได้ประโยชน์อะไรนะครับคือมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรทำผักจะไม่ค่อยงามนะครับ ก็คือในกระบวนการแถวนี้เขาทำกันแบบนี้นะครับเราก็ทำตามเขานะครับ เนี่ยเขาเรียกปั้นหุ่นนะฮะปั้นหุ่นนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะวัดร่องวัดไรเดี๋ยวผมก็ นะฮะจะแนะนำวิธีวัดให้ พี่ๆเพื่อนดูอีกทีนะครับว่า สำหรับคนที่ยังไม่เคยนะเออสำหรับคนที่ยังไม่เคยนะว่า เอ๊ะเขาวัดกันยังไงยืนรถยังไงนะ เออพี่ๆเพื่อนเผื่อว่าใครมีงานคล้ายๆแบบผมอะเราจะได้ไม่ต้อง ถามเขาเยอะนะฮะ คือไอ้ถามมันต้องถามอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราจะได้ไม่ต้องถาม อาอาจารย์เยอะเดี๋ยวอาจารย์บางท่านอาจจะรำคาญอะไรเงี้ย แต่ถามผมว่าผมก็คุยได้ทั้งวันแหละถ้าถ้ามีเวลานะเออมีแบตโทรศัพท์อะมาถามผมผมก็ตอบได้ทั้งวันเนี่ย ผมไม่รำคาญหรอกเพราะว่าผมก็ อ่าได้ความรู้มาก็ได้มา ก็อยากมาเผื่อแผ่นะฮะพี่ๆเพื่อนน้องๆที่ขับรถใหม่ๆนะฮะเป็นผู้ที่ทำอาชีพเดียวกันเนาะเรามี ความรู้มีอะไรแล้วก็เผยแผ่อ่าเพื่อประโยชน์ อ่าต่อพี่เพื่อนนะฮะนักขับมืออาชีพด้วยกันนะครับเราจะมา เก็บไว้คนเดียวมันก็ไม่ใช่ที่นะฮะตายไปก็เอาไปไม่ได้ครับ นะฮะ มีเพื่อนดูผมบางทีก็ ดูก็ดูดูอย่าไปดู ดูความบันเทิงด้วยแล้วก็ดูอ่าให้มันได้ความรู้ประดับไปด้วยนะครับก็คือว่า อยากให้เป็น อ่าอย่างนั้นนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะ วันนี้เรามาอยู่งานซอยล่องครับ นะฮะซอยล่องนี่ครับโอ้โหโดนครับ มันหมดไปแล้ว ดินค่อนข้างเหนียวหน่อยครับ ลองมังกีใหม่นะครับ มังกีช่างดี้ครับ ลูกนี้ได้แก้ไขจากแปลง อ่าฉะเชิงเทรานะครับลูกนี้ลูกที่เคยซอยแปลงฉะเชิงเทราครับก็ไปเปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนรูปแบบใหม่ ขยายให้ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง เพื่อการซอยที่เร็วขึ้นนะครับ ต่อฟันมายาวเหยียดเลยครับ ครับ สวัสดีครับ นะฮะนี่นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำ นะครับ เทคนิคในการขุดล่องสวนนะครับ นี่นะฮะตอนนี้ขุดเสร็จแล้ว หนึ่งร่องนะครับ จะไปดูร่องนี้ อันนี้คือหลังคันครับ เนี่ยฮะหลังคันหกเมตรนะครับ หลังคันจะร่องปลูกอะเป็นหกเมตรนะฮะจะปลูกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฮะอันนี้ก็คือ ล่องสวนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเทคนิคในการขุดนะครับ เทคนิคในการขุดว่าเราขุดยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือเส้นขอบนะฮะเส้นขอบไม้นะครับ ไม้เราปักครับ เราไม่ได้โรยปูนครับ เราใช้ปักไม้เอาครับ เราจะใช้ปักไม้ก็ได้ใช้โรยปูนก็ได้แล้วแต่เราครับ แล้วแต่เราถนัดเลยนะฮะบางคนก็ถนัดโรยปูนนะฮะแต่ช่วงนี้มันหน้าฝนนะเราโรยปูนปุ๊บเราจะเหนื่อยรอบสองถ้าเกิดปักไม้เนี่ย นะเรามันจะไม่เหนื่อยรอบสอง นี่ฮะ มาตรงนี้ครับ ครับ ตอนที่เราแหวกครับ ตัวนี้คือเซ็นเซอร์กลางนะครับ ให้เราวัดออกมานะครับ ถ้าเกิดเราจะเอาร่องเมตรยี่หรือเมตรสามเราก็แบ่งครึ่งนะครับ ตอนนี้ผมขุดร่องเมตรยี่นะครับ ผมก็เอาตลับเมตรวัดจาก ตัวเซ็นเซอร์กลางครับ ขยับมา หกสิบเซนครับ นะอันนี้คือเซ็นเซอร์กลางนะ ก็คือขยับมาหกสิบเซนก็คือมันจะเป็นแนว track กับหัวเก๋งเราพอดีเลย แนว track เราจะเหยียบแนวนี้พอดี แล้วเราจะขุด ขอบของร่อง มันจะตรงกับหัวเก๋งเราด้านนี้พอดีนะครับ ก็คือว่านี่เซ็นเซอร์กลาง วัดตรงนี้ไปอีกหกสิบมันก็เป็นเมตรยี่ใช่ไหมฮะ อันนี้คือเราหาเซ็นเซอร์กลางเพื่อจะหาวัดจากเซ็นเซอร์กลางอ่ะ อ่ามาหาเซ็นเซอร์ด้านข้าง ตรงนี้จะเอาไว้เดินเล็งนะครับนี่ฮะ เดี๋ยวเราจะเดิน track เล็งครับเล็งตามธงเลยครับ ขอบ track ด้านในจะอยู่ในธงเนี่ยครับ ก็คือว่า track ด้านนอกจะอยู่ด้านนี้ ขอบ track ด้านในจะอยู่ใน ชิดจะธงไปเลยครับ ยาวไปนู่นเลยครับนี่นะฮะ เวลาเราขุดนะฮะเราก็จะขุด ขอบปีก slope เนี่ยครับ เนี่ยฮะขอบปีก slope ตรงเนี้ย เราขุดครึ่งลูกใช่ไหมตรงเนี้ย มันก็จะอยู่ตรงนี้พอดี นะฮะมันจะอยู่ตรงหลักนี้พอดี เพราะเราขุดแค่ครึ่งลูกนะครับเราไม่ขุดเต็มนะครับ นี่ครับเทคนิคนะครับเนี่ยเทคนิคการหาเซ็นเซอร์คือเราต้องหาเซ็นเซอร์หัวท้ายเอาไว้นะครับ แล้วเราขึงเชือกแล้วเราก็ปักไม้นะครับเลยว่าจากออกจากเซ็นเซอร์มา อ่าหกสิบเซนมันอยู่ที่หัวเก๋งเราอยู่ด้านไหน ถ้าหัวเก๋งเราอยู่ด้านนี้ ให้วัดออกมาด้านนี้ แต่หัวเก๋งอยู่ด้านนู้น แล้วก็วัดเซ็นเซอร์ไปทางทางด้านนู้นนะฮะ เห็นไหมครับนี่ฮะ หัวเก๋งเราด้านซ้ายนะครับ เราเอา track ด้านซ้ายนะครับ ชิดขอบครับเนี่ยขอบเซ็นเซอร์หลักเนี่ยครับเดินมาเลยเดินชนเซ็นเซอร์เลยครับ นะฮะเดินเสร็จแล้วเราก็เดินแนวยาวๆไปเลยครับค่อยๆเดินไปก่อนครับ เนี่ยครับเราก็เดินตามหลักเห็นไหมฮะมีพลาสติกขาวๆใช่ไหมนะฮะเราก็เดิน track ด้านในครับค่อมไปครับ ค่อมไปเราอย่าเหยียบหลักให้ล้มนะนะฮะเราจะเหยียบหลักให้ล้ม นะครับ เราเดินนะฮะ คือหลักเนี่ยมันจะเป็นตัวเล็งครับ เป็นตัวเล็งให้เราเดินรถแมคโครให้ตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่มีหลักอ้างอิงเลยเนี่ย โอกาสที่เราเดินแมคโครให้ตรงมันก็ยากนะครับ นะฮะ คือก็คืออาจจะมีคนที่เดินเก่งๆฝีมือเดินตรงเป๊ะอันนั้นก็ว่ากันไปครับ เออว่ากันไปแต่ถ้าเกิดว่าถ้ายังไม่มีฝีมือพอเหมือนผมเนี่ยก็ต้องปักหลักนะครับปักหลัก ปักหลักจะทำให้เราไม่ระแวงนะครับไม่ระแวงในการที่จะเดิน ฮะเดินหาระยะนะฮะหาระยะ ในการขุดนะครับ นี่ฮะเทคนิคง่ายๆครับ นี่ครับพี่ๆเพื่อนๆนะฮะผมจะแนะนำนะฮะในการเทคนิคในการขุดร่องนะครับนี่นะฮะ อันนี้คือเซ็นเซอร์กลางนะครับดูฟันอันกลางผมนะนี่นะ นี่นะฮะตัวนี้คือตัวหลักนี่คือหลัก center กลางนะครับ center กลางร่องที่เราวัดเอาไว้นะครับ ในช่วงของร่องทุกร่องนะครับนี่คือ center กลางครับ แล้วเราก็วัดจากตรงนี้ครับจากจากฟันกลางผมนะดูนะขยับมาฟันด้านซ้ายเนี่ย วัดออกมา หกสิบเซนครับหกสิบเซนก็คือเราขุดร่องเมตรยี่เราก็ลองวัดครึ่งหนึ่งก็คือหกสิบเซนมาทางด้านซ้ายมือพอมาด้านซ้ายมือนี่คือมาด้านหัวเก๋งเรานะครับแล้วเราก็ใช้แท็กเดินนะครับนี่ฮะรอยแท็กเดินไปแล้วนะนี่นะ เห็นไหมเอ่ยเห็นธงไหมฮะธงปลายฟันผมเห็นไหมฮะจะมีธงปลายฟันอยู่นะฮะ ตอนนี้ผมเดินแนวมาแล้วนะครับเดินแนวขุดไปแล้วนะครับ นี่นะครับแนวขุดเดินมาแล้วนะครับนี่นะมีธงขาวๆอยู่นะมันจะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้จะบอกพี่เพื่อนนะครับว่าพอเราแหวกเสร็จเนี่ย เราจะแหวกหลักทิ้งนะเราต้องเว้นหลักเอาไว้นะครับเรากดหลักให้จมดินไปก็ได้นะครับเนี่ยฮะอันนี้คือ center กลางวัดออกมาหกสิบเซนด้านซ้ายมือเพราะหัวเก๋งอยู่ด้านซ้ายแต่ถ้าเกิดเราขุดอีกฝั่งหนึ่ง เราก็ต้องวัดจากตรงเนี้ย มาทางด้านขวามือนี่ถ้าเกิดเราเอาเลยขุดถอยหลังมาทางนี้แต่ถ้าอันนี้เราขุดถอยหลังไปข้างหลังเนี่ยอ่าเราก็ดูของด้านซ้ายเราก็ดูตัวนี้ครับนี่ฮะตัวเนี้ยตัวตัวฟันเนี่ยด้านซ้ายมือนี่คือหกสิบเซนนะครับ หกสิบเซนก็คือร่องเมตรยี่นะฮะร่องเมตรยี่คือวัดครึ่งหนึ่งก็คือหกสิบเซนนะครับเนี่ยนะฮะเวลาเราขุดเนี่ยเวลามันขุดไปปั๊บมันขุดไปครึ่งลูกเนี่ยฮะ พอมันขุดไปครึ่งลูกเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพอขุดไปครึ่งลูกปั๊บ เห็นไหมฮะเนี่ยฮะเนี่ยมันจะขุดลึกประมาณเนี้ยเห็นไหม ข้างใบมีดมาอยู่ตรงหลักพอดีเลยเห็นไหมฮะนะฮะนี่นะครับ นี่ฮะอันนี้คือมาแนะนำให้เพื่อนๆดูนะว่า วัดหลักยังไงนะฮะวัดหลักยังไงนะครับพอวัดหลักได้แล้วก็เริ่มขุดครับเดี๋ยวผมจะก็ อ่าเปิดหัวขุดให้ดูแต่ว่าผมเปิดไม่ค่อยเก่งนะอ่าเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่เพื่อนดูนะฮะ